สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Genshin Impact นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการปลดล็อกฝาท่อหรือว่าแผ่นหินแรงกด ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแผ่นหินที่ว่านี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ มันก็จะเป็นแผ่นหินหน้าตาแบบนี้นะ หน้าตาเหมือนฝาท่อนะคะ เวลาเราขึ้นไปยืนเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีไฟสว่างขึ้นมานะคะ เห็นไหม วิธีปลดล็อกก็คือเราจะต้องหาวัตถุที่มีน้ำหนักมากเนี่ยมาวางทับลงบนฝานี้นะคะ เพื่อที่จะปลดล็อกอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะคะ วิธีแรกเนี่ยอาจจะยุ่งยากหน่อย เราสามารถใช้ตัวละครหลักของเราเนี่ยวาร์ปไปที่เสา จี โอ นะคะ ตรงจุดไหนก็ได้ สังเกตชื่อตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแมปนะคะ เป็นเสาจุดเสาสีฟ้าๆนี้นะคะ สังเกตคำว่า จี โอ นะ เนี่ยตรงจุดไหนก็ได้ เดี๋ยวเอาไปอันนี้แล้วกัน พอวาร์ปมาแล้วนะคะ ให้เดินเข้าไปคุยกับเสา แล้วก็เลือกประสานงานธาตุหิน เพื่อเปลี่ยนธาตุของตัวละครของเราเนี่ยจากธาตุลมนะคะ เป็นธาตุหิน นี่ประสานงานกับธาตุหิน กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ skill E ธาตุหินนะคะ แบบนี้มา ส่วนอีกวิธีเนี่ยจริงๆแล้วมีอีกตัวละครที่เราสามารถใช้ปลดล็อกฝาท่อได้เลย นั่นก็คือ Amber ก็คือสามารถกดใช้ skill E นะคะ โยนมัสคอตออกมา แต่ที่เอาตัวละครหลักสาธิตให้ดูเนี่ย เพราะว่าบางจุดเนี่ยมันจะมีฝาหลายอันนะคะ ก็เราไม่สามารถใช้ Amber ได้ เพราะว่า Amber เนี่ยจะโยนมัสคอตออกมาแค่ตัวเดียว เราสามารถกด E ค้างก่อนเพื่อเล็งจุดที่เราจะวางหิน หรือว่าเอ่อของ Amber เนี่ยก็กดค้างเพื่อเล็งจุดที่ที่จะปล่อยมัสคอตออกมาได้เหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะ skill รังหินอันนี้นะคะ ก็สามารถกดวางได้สูงสุดสามก้อน ตรงจุดไหนที่มีฝาท่อสามฝาเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวละครหลักของเราปลดล็อกได้เลยในทีเดียว ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนธาตุตัวละครของเรากลับเป็นธาตุลมเนี่ย ก็ให้ไปคุยกับเสาธาตุ anemo นะคะ เพื่อเปลี่ยนกลับได้เลย สำหรับใครที่ต้องการทราบตำแหน่งของแผ่นหินทั้งหมดนะคะ มันจะมีเว็บไซต์ให้ดูเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description ข้างล่างนะคะก็แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ